เสียงไผ่
บ่ฮู้ ข่อยสิลงไปเบิง
เจ้าแม่
อย่ามานะอย่ามา
โอ๊ย
ว้ายจับมันไว้
เจ้าแม่
บ่ต้อง
เจ้าแม่สัญญาว่าจะช่วยอ่ะ
เจ้าเนี่ยมันเป็นคนเห็นแก่ตัวเนาะ เจ้าจะให้ข้าช่วยเจ้าคนเดียว แล้วลูกศิษย์ของข้าคนอื่นน่ะธงชัยคนอื่นๆน่ะ ให้ข้าทำยังไง
อ๋อ นี่มันรวมหัวกันนี่หว่า
ไปเอาของใครเข้ามา ไปกู้เงินใครก็ต้องคืนเขาก็ถูกแล้วปะวะ จะบอกอะไรให้นะ โลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะมันไม่มีอยู่จริงหรอก
พานพบพานพบ กลับกันเถอะกลับกันเถอะ
ยังกลับไม่ได้
ขาของใครก็ของคนนั้นสิวะทำไมจะกลับไม่ได้
แม่
คิดจะลองดีกับข้าเหรอ
ของจริงยังไม่มีเลยเจ้าของดีที่ไหนมาให้ข้าลองวะฮะไอ้พวกลวงโลก
พวกมึงมันดักดานจมอยู่กับกองดินกองปุ๋ยจนแยกไม่ได้แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเป็นแบบเนี้ยถึงไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากกับใครเขาไง
ทรัพย์น่ะมันอยู่ในดินสินมันอยู่ในน้ำ ลืมตามาก็ได้เห็น อ้าปากมาก็มีกินแต่ถ้าใจเจ้าของมันมืดบอดแล้วก็ <laughs> ลืมตาก็บ่เห็นอ้าปากก็บ่ได้กิน
มีสินมีทรัพย์ แล้วปล่อยให้ไอ้นี่มันไปเอาของคนอื่นทำไมฮะ
ก็มันถูกหลอกมาไง <laughs> แล้วข้าเนี่ยแหละจะทำให้มันหายซื่อบื้อแล้วก็จะมีเงินมาคืนพวกเองแต่ทุกบาททุกสตางค์ และก็จะทำให้มันร่ำรวยชนิดที่พวกเองเนี่ยไม่มีวันเอื้อมถึง
พืชผักเนี่ยมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอกินไปวันๆแม่มาทำอวดร่ำอวดรวย
และไอ้ที่พวกเองหลอกคนอื่นอยู่เนี่ยไม่ได้ทำหากินไปวันๆละ อะไรมันจะสำคัญไปกว่า มีกินทุกวัน ฮะ ทำอยู่ทำกิน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่แหละเว้ยคาถาของคำว่าอยู่รอด อุดมสมบูรณ์มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สี่คำ ท่องให้ครบนะ เข้าใจ <laughs> ไปสุภาพกลับ
จะไปใส่ได้
ไปเลยไปเลย ไปเลย